ทำป๋าราดพริกเจ้า สมศรีทอดป๋าเนื้ออ่อนไว้เนาะ ซื้อป๋าเนื้ออ่อนมาจากร้านแขก อันนี้พริกแกงเนาะ พริกแกงเผ็ด เอามาผัดกับน้ำมัน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่ชูรสลงไปเจ้า สมศรีจะไม่ใส่น้ำตาลเยอะเนาะ เพราะว่าเพื่อนสาวไม่กินหวาน ใส่แค่ตัดเค็มแค่นั้น เสร็จแล้วก็ใส่มะขามนะคะ อันนี้น้ำมะขามสมศรีคั้น แล้วก็เอาแช่แข็งไว้ ใส่ในถุงน้ำแข็งนะเจ้า แล้วก็เอาแช่แข็งไว้ เวลาใจ๊ก็เอาใส่ได้เลย มันก็จะละลายเนาะ อัดเหมือนอัดน้ำแข็งนะเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่พริกสดกับใบมะกรูด ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ง่ายๆ สไตล์สมศรีนี่แหละ เอาราดกับตั๋วป๋าเลยเจ้า ตอนแรกว่าจะเอาใส่ข้างใน โอ๊ย เอาราดดีกว่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ไปกิ๋นข้าวด้วยกั๋นเจ้า ป๋าราดพริก ปลาเนื้ออ่อนราดพริกนะคะ ไม่ใช่ผัดเผ็ด ปลาเนื้ออ่อนราดพริก ซื้อมาจากร้านแขกนะคะ มันก็ตั๋วมันใหญ่เนาะ สมศรีใช้มือนะคะ เจ้าของไม่กิน แกไปทำฟันมา เป็นบ้านเราก็เป็นปลานิล เนาะ ถ้าจะเอาไปให้เพื่อนสาวต้องเอาหั่นพริกใส่ให้มันอีก เพราะมันกินเผ็ด อันนี้มันยังเผ็ดอ่ะ เดี๋ยวจะแบ่งให้เพื่อนสาวสักสามตัว